ค่ะ อันนี้ปลาหวานนะคะ ใช้ปลาเนื้อปลาริวกิวนะคะ แล้วเราก็ทอดให้เหลืองทั้งสองด้านนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอามายำนะคะ อันนี้พริกทั้งสองด้านแล้วนะคะ นี่สุกแล้วปิดไฟเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปหั่นนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็หั่นนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยนะคะ เราหั่นอย่างนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราทอดเสร็จเราหั่นเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมายำกันเลยนะคะ เราก็เอาเนื้อปลามาใส่นะคะ ก็ใส่ต้นหอมนะคะ ผักชีแล้วก็พริกนะคะ ลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เติม น้ำตาลไม่ต้องเติมเยอะนะคะ ประมาณครึ่งช้อนพอนะคะ เพราะว่าปลามันหวานอยู่แล้วนะคะ น้ำมะนาวประมาณสองช้อนนะคะ เกลือ เกลือนะคะ เกลือปลายช้อนนะคะ นิดเดียวพอ น้ำปลาหนึ่งช้อนนะคะ ประมาณหนึ่งช้อน อันนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกให้เข้ากัน แค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ ยำปลาริวกิวหวานนะคะ เนื้อปลาริวกิว น่าทานนะคะ ใส่ของตามที่เรามีตามที่เราชอบนะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบใจแค่นี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จัดใส่จานได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ยำปลาริวกิวหวานนะคะ ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ค่ะ เสร็จแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ